ครับผม
ขอสายพระอาจารย์ไกรสอนได้ไหมครับ
ติดต่อเรื่องอะไรครับ
คือ เกี่ยวกับการนั่งสมาธิพอนั่งไปแล้วทีนี้ มันเกี่ยวกับเรื่องความทรงจำหรือสัญญาเก่าเนี่ย
คุณน้อง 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 ดูคุณลุงจากช่องทางไหนครับ
คือแต่ก่อนเคยไปหาท่านแล้วก็ได้เบอร์มาน่ะ ไม่ไม่ได้ดูช่องทางไหนคือเคย เคยไปหาท่านมาสามครั้งแล้ว
คร
แต่ว่า
ับ
พอมันมีปัญหาเลยก็อยากจะถามเรียนถามท่านว่า พอนั่งเข้าไปมากๆอ่ะมันเหมือนว่าความทรงจำของเรามันไม่หลงเหลือน่ะมันบันทึกอะไรไม่ได้มันมีแต่ยังไงล่ะ
คุณลุงเปิดสายทุกคืน ตั้งแต่โดยประมาณนะครับคร่าวๆนะครับ สักห้าทุ่มไปแล้วเนี่ยครับ ทุกวันถึงตีหนึ่งประมาณเที่ยงคืนได้ โอเคไหมครับ
เปิดเปิดสายยังไงเปิดสายโทรศัพท์นี่นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ากดเบอร์นี้เราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะใช่ไหม
ก็ ถามคำถามรอคำตอบลักษณะนี้ครับผม
คือประมาณ ห้า ห้าทุ่มได้ไหม
ใช่ห้าทุ่มไปแล้วครับ
แล้วก็โทรแล้วก็โทรเข้าไปหาท่านได้ได้ใช่ไหม
ดูจังหวะของ YouTube ตุ๊ดตัดและก็ เอ่อ Facebook นะครับผม เพราะจะไลฟ์สดสามช่องทางครับผม
อ๋อคือว่า
พอคุณลุงมาสี่ทุ่ม คุณลุงก็จะพูดสักหนึ่งชั่วโมง พอพูดจบหนึ่งชั่วโมง ก็คุณลุงก็จะเริ่มเปิดสาย คุณน้าก็ค่อยโทรเข้ามาได้ครับผม
คือไอ้ยูทูบอะไรพวกนั้นน่ะคือเรียนไม่เป็นไง
ไม่ต้องไปเล่นมัน เราเอาเรื่องสมาธิสิ เราก็เอาเรื่องเฉพาะตัวที่เราได้ประโยชน์นะครับ ใช่นะ เหมือนเราเหมือนเราสมาธิอะเราก็ต้องปรับตัวกับสิ่งที่เป็นจริงตามสมถะสมาธิใช่ไหม เหมือนกันกับลุงหงอกอะครับ ลุงหงอกจัดอยู่ประมาณสักไม่น่าจะเกินสามถึงสี่ชั่วโมงต่อวันน่ะ ก็น่าจะปรับตัวเข้าหาลุงหงอกมากกว่า เพราะว่าผู้ฟังโดยรวมอ่ะก็จะเยอะนะครับผม
คือเอาเป็นว่าประมาณ ห้าทุ่มเดี๋ยวจะโทรมาได้ไหม
ก็จังหวะถ้าจังหวะไม่ได้เปิดสายก็ต้องต้องต้องขออภัยด้วยนะครับ
อ่า
ครับผม
แค่นี้ก่อนนะ
ครับ
อ่าอ่า
เท่านี้เนาะ
อ่าใช่
สวัสดีครับ